กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมแอปนะวันนี้ก็มีงานซ่อมให้เพื่อนดูนะครับก็เป็นเจ้า Yamaha GA15 นะครับเป็นแอมป์กีตาร์ไฟฟ้านะที่ผมเคยใช้ไปก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่าใช้ไปนะไอ้เจ้าปุ่มที่ปรับเสียงเป็นเสียง clean หรือเสียง drive เนี่ยปรากฏว่ามันมีปัญหานะครับมันไม่ทำงานนะเสียงไม่ดังวันนี้ก็เลยจะมาซ่อมเจ้าตัวปุ่มนี้ให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันที่ผมเห็นนะมันก็มีรุ่นของ GA15 เวอร์ชัน2แล้วนะครับก็มีหน้าตาคล้ายๆกันนะครับแต่แผงมันเป็นสีดำเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันนะในคลิปนี้นะผมได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงวงจรเนี่ยออกมาแล้วนะแล้วก็ทำการบัดกรีเอาเจ้าตัวปุ่มสวิตช์ตัวเก่านะครับออกมาแล้วด้วยนะครับซึ่งเจ้าปุ่มเนี่ยมันคือปุ่ม push switch นะครับ6ขานะซึ่งการทำงานของมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับก็เพียงแต่เรากดลงไปปุ่มมันก็จะคานะกดอีกทีมันก็จะเด้งกลับมานะครับซึ่งเอาไว้สำหรับเปลี่ยนเสียง clean เสียง drive แค่นี้นะโดยตอนนี้นะฮะผมก็ซื้อเจ้าตัวใหม่มาทดแทนนะครับแล้วก็จะเอาจุกสำหรับกดนะมาใส่เจ้าตัวใหม่นะครับซึ่งเจ้าตัวใหม่เนี่ยมันจะมีแกนอยู่นะเราก็เอาจุกเนี้ยใส่ลงไปนะครับก็ไม่มีอะไรเพียงแค่นี้เองนะง่ายๆเห็นไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเจ้าตัว push switch ตัวนี้นะครับกลับเข้าไปเสียบกับแผงวงจรแล้วก็บัดกรีขาทั้ง6ขานะครับพร้อมกับขาที่ยึดกับบอร์ด PCB นะเพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเหตุผลที่มันเสียนะครับก็เพราะว่าเวลาเรากดไปกดมานะไอ้เจ้าตัวสปริงอ่ะบางทีมันดีดขาไม่ไปตรงกับเขี้ยวที่จะรับไฟนะครับมันก็เลยทำให้ไฟไม่สามารถทำงานได้เราอาจจะต้องมีการขยับโยกนี่นี่นั่นนะมันบางทีก็ติดไม่ติดมันก็หงุดหงิดนะปัญหาหลักๆก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมก็ทำการบัดกรีขาทุกขาเรียบร้อยแล้วนะต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นการประกอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเทสดูว่าเสียงมันดังไม่ดังยังไงนะ อ๋อก็ดังดีนะฮะทั้งปุ่ม clean แล้วก็ปุ่ม drive นะครับถ้าเพื่อนใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ